ใส่ปลานะคะ ปลาช่อน
ละมุนมากเลย เนื้อปลาช่อนเป็นปลาช่อน มาวันแรกก็ขายดีเลยไหม มาวันแรกก็ขายดีเลยนะ ไม่ต้องรอให้นาน
ค่ะ ตอนนี้คนรุมร้านห่อหมก 20 บาทนะคะทุกคน แล้วก็พี่ญาเขาก็มาโปรโมทให้นะคะ
ห่อหมกนะ
คนเต็มเลยค่ะลูกค้า เต็มเลยค่ะ นี่ขนาดวันธรรมดานะคะทุกคน ขายดีมาก
อันนี้ก็ซื้อแล้วเหรอ
อีกยาขอถ่ายรูป 16 นาทีได้
ขายไม่ทันเลยนะคะทุกคน นี่ขนาดวันธรรมดานะจ๊ะ
ได้แบบถาวร ได้แบบยั่งยืน มาปุ๊บขายดีปั๊บอะ มาวันแรกก็ขายดีเลยไหม มาวันแรกก็ขายดีเลยนะ ไม่ต้องรอให้นาน
แล้วของคุณปลากายสอง
ย้ายบ้านจาก จริง จริงเหรอ จริง กำลังจะย้ายบ้านไปอยู่นี่แล้ว
เดี๋ยวจะขออยู่โกดังพี่ญา
โอ้ หมดแล้ว กำลังรอนึ่งอยู่ใช่ไหมคะ
เดี๋ยวจะคนเดียว อันนี้ของพี่เขา
อันนั้นจะประกอบได้ เดี๋ยวมีลูกค้าพี่เดี๋ยวจะเอาไหมคะ เดี๋ยวจดชื่อไว้ให้ แล้วก็อีก 16 นาทีมาเอา เอาเหรอ อันนี้ของพี่ อันนี้ของพี่ ได้
หมดไวมากเลยนะคะ
อันนี้เขาจะให้พี่ญาชิมจ้ะ
เมื่อกี้ที่สั่งไว้ 10 เอาเพิ่มอีกสองเป็น 12 นะคะ
จ้ะ แล้วมาเอานะ
เอาเลยเนี่ย รอเลยเนี่ย
เนาะ รอเลย
รอเลยค่ะ
แต่งหน้าพี่ญาชิมหน่อย
ได้จ้า
สองกล่องแยกกันเป็นกล่องอย่างนี้นะคะส่วนอีกห้านั่นรวมเป็นกล่องใหญ่กล่องละห้า
กล่องละ 5 ชิ้น
คือสองกล่อง แล้วก็อีกสองห่อคือใส่ห่อนี้นะคะ
6 นาที
ของที่สี่ค่ะ อ๋อ หนูสั่งไว้สี่อ๋อได้แค่สองอันแล้ว
วันนี้มาเดินตลาดนะคะ เป็นวันพฤหัสค่ะ พอดีมาเจอพี่ญาพอดีเลย พี่ญามาถ่ายคลิปอยู่ที่ร้านห่อหมกนะคะ นี่ค่ะ
เดี๋ยวสแกนจ่ายไว้เลยได้ไหมคะ เป็น240ทั้งหมด12ห่อ240
มาด้านนี้เลยจ้ะ เอา กล่องห้าปนกันเนาะ
ก่อนที่ว่าจะมาขายที่เนี่ยนะแม่กินแล้ว แต่ว่าแม่อยากกินว่าพอมาอยู่ขายแล้วเหมือนเดิมไหมรสชาติอยากรู้ โอ้เนื้อแน่นมากเลยนี่ปักเนื้อลงไป ดูดิ แน่น ปลาช่อนปลาช่อน เนื้อปลาช่อน ละมุนมากเลย เนื้อปลาช่อนเป็นปลาช่อนเลยนะ แล้วพริกแกงเขาเนี่ยนะ แบบถึงเครื่อง รสจัด
อันนี้เป็นตัวดีเลย
ไม่คาว เนื้อปลาช่อน20 บาทที่โคตรคุ้มเลยไม่ต้องไปทำเองหรอก มาซื้อเขาเถอะ แล้วทำไมถึงขายที่นี่20อ่ะ
เพราะว่า ใช้สโลแกนพี่ญา ถูกและดีแล้วแม่ค้าต้องได้กำไรด้วย
ใช่แล้วได้กำไร
ห่อหมกหน้าทะลัก
ใช่
พี่ญาตั้งให้นะคะ
ค่ะพี่ยาเขาตั้งให้
ใช่
ไปพี่ยาเขาทำแล้วแต่ยังไม่มีที่แปะอะค่ะ
อื ม
ขอบคุณมาก น้ำฝรั่ง มา
มาแล้ว
ดูวิธีการหยอดก็รู้เลยไม่งก เขาหยอด
เบลอเลย
เออเขาหยอดเยอะอ่ะเขาให้เยอะ
ฮะ
เอาของใครก่อน
มา
เอาปนกันเลยเอาปนกันเลยเอากล่องใหญ่
แล้วร้อนๆเลยมาร้อนๆเลยยี่
ช่อนกายปนกัน
มาขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
เฮ้ย ช่อน
ปลาช่อนปลาช่อน
ช่อนห้ากายเจ็ด เอามาสั่งไว้เมื่อกี้นี้
นะ
ของพี่เอาไปนะคะพี่มาเลย ตายนะคะ
ปลาช่อนสามปลากายสอง พี่แต่งเสร็จแล้วยื่นมือมานะ แต่งเสร็จแล้ว
แต่งเสร็จแล้วยื่นให้กล้องนู้น อืม อันนี้ของใคร
เขาจองไว้แล้วค่ะ
ฮะ
เขาจองไว้แล้วค่ะ
ปลาช่อนสามหรือว่าปลากายนะคะ
ปลาช่อนสามครับปลากาย
กำลังหยอดอยู่นะคะ
พี่ตั้งปลาช่อนยังมีอยู่ได้ไหมคะ เป็นพี่คนนี้แล้วก็พี่คนนี้พี่คนนี้โอเคแล้วต่อไปนะคะพี่เสื้อแดงต่อไปนะคะ โอเคอ๋อมาด้วยกันไม่ได้มาด้วยกันเนาะ
ใส่แบบเต็มๆมากเลยนะคะ ไม่มีที่เว้นว่างเลยนะคะทุกคน พอสุกมาถึงในหน้าแบบทะลักมากอะค่ะนี่ขนาดไม่สุกนะคะ
ขอช้อนคำหนึ่งนะครับ
<laughs>
ชำระแล้วนะ ครับ
ตอนนี้คิวเยอะมากเลยนะคะทุกคนร้านนี้
ใครก็ไม่รู้ ใครก็ไม่รู้อันนึง เขาบอกเขาจะทานข้าวตรงเนี้ย แล้วเขาก็
แต่เอาหน้าร้านก่อน เดี๋ยวไล่ ของพี่เอาเลยไหมคะหรืออีกชุดหนึ่งอ๋อไม่เอา
ที่มาถ่ายให้ลูกค้าไปเลย
เท่าไหร่
ของพี่สามกล่องใช่ไหม สามกล่อง120ค่ะ
ตอนนี้คิวเยอะมากเลยนะคะทุกคนร้านนี้
ใครก็ไม่รู้ ใครก็ไม่รู้อันนึง เขาบอกเขาจะทานข้าวตรงเนี้ย แล้วเขาก็
แต่เอาหน้าร้านก่อน เดี๋ยวไล่ ของพี่เอาเลยไหมคะหรืออีกชุดหนึ่งอ๋อไม่เอา
ที่มาถ่ายให้ลูกค้าไปเลย
เท่าไหร่
ของพี่สามกล่องใช่ไหม สามกล่อง120ค่ะ
ใช่
เอาปลาทอด
อย่างงั้นมันให้มันอยู่ข้างๆแม่
เก็บภาพเลยโหเก็บภาพ
นี่ใส่ปลานะคะปลาช่อน
ด้านนี้ได้เลยค่ะ ใส่กล่องใหญ่ได้ไหมคะ
ใส่กล่องถุงไปได้ไหม
เอาเป็นอย่างละหนึ่งหรือว่าเป็น
อย่างละสองค่ะ
แยกกัน
ทำไม่ทันเลยนะคะทุกคน ลูกค้าที่จะทานนะคะ ต้องจองคิวไว้ก่อนนะคะ
อย่างละหนึ่งเนาะ
อย่างละหนึ่ง ใส่สองแพ็คนะ
ได้จ้า
ทำเป็น ของป้าปะ
อะไรนะคะ
ของป้า ป้าแบบนี้เขาไม่ฝาก
ได้จ้ะอันนี้ของเขา
ถ้ายังไงก็แวะมาอุดหนุนได้นะคะทุกคนที่ตลาดพี่ญาคนรุมค่ะชิ้นละ20 บาทเองนะคะ ร้านนี้เขาจะมาทุกวันเลยค่ะตั้งแต่ถ้าวันธรรมดาก็ตั้งแต่8 โมงเช้านะคะ
ขอบคุณนะคะ
ค่ะขอบคุณค่ะนี่ค่ะแม่ค้าน่ารักมาก ถ้าวันเสาร์ถ้าวันธรรมดาอยู่ที่8โมงนะคะเปิด8โมงถึงประมาณ5 6โมงเย็นนะคะแต่ถ้าเป็นวันเสาร์อาทิตย์เปิดตั้งแต่9โมงถึงทุ่มหนึ่งค่ะทุกคน เห็นไหมคะตอนนี้กำลังฮิตมากค่ะร้านทอดมันร้านนี้
ล้อมรอบแล้ว ถือไม่หมด ถือไม่หมดเดินจะไปนู่น ไปเอาไก่
อืมนี่ค่ะ
น้องน้องนั่งหน้างอนะ
น้องนั่งหน้างอ
เขาหิวเขาหิวจะไปกินก๋วยเตี๋ยวต่อ
อ๋อ <chuckles>